สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดธิดาช้างเมืองย่าไทยแลนด์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายเลข ดับเบิลยู ศูนย์ สอง โชติกา ดอกแก้วกลาง เจนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบสาม กิโลกรัมค่ะ เหตุผลที่เจมาประกวดธิดาช้างเมืองย่าไทยแลนด์ในปีนี้นะคะ นั่นก็เพราะว่าในปีนี้นะคะ เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นนะคะ แล้วสถานการณ์นี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างมากเลย ทำให้พี่ๆช้างน้องๆช้างรวมไปถึงควานช้างที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองของเรานะคะ ได้รับผลกระทบตรงนี้ ดังนั้นค่ะวันนี้เจอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการชักชวนเพื่อนๆ ในการเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคน หันมาเที่ยวไทย หันมาดูแลน้องช้างด้วยกันค่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Jungle House นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับน้องช้าง ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบริเวณที่รอขึ้นพี่ช้างของเราแล้วนะคะ
เชิญครับ
ครับ เหยียบหลังช้างนั่งเลยครับ ชื่อบัวบานนะ
ชื่ออะไรนะคะ
บัวบานครับ
พังบัวบาน
บัวบาน
อ่าบัวบาน
บัวบานค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เหยียบหลังช้างนั่งเลยครับ
ยืนยืนนี่ก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบนะอึดนั่งเลย เออ เลื่อนนิดหน่อยครับ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนพี่ช้างของเราแล้วนะคะ เราก็ไปแบบสบายๆ เราไม่รีบให้พี่ช้างของเราผ่อนคลายไปนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากโควิดมา
มัน ไม่ค่อยมีลูกค้าครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้ว พวกชาวช้างก็ได้แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ให้เดินลูกค้าอย่างนี้ครับ
อ๋อ อืม
ครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็พยุงถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับ
อืม เพราะว่าเราพอไม่มีคนมาเที่ยวเนี่ย เราก็ต้องให้
ไม่มีตังค์เหมือนว่าพูดง่ายๆไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวซื้ออะไร
อืม อืมค่ะ
ก็ มีมีมีแต่ที่ไทยแล้วแหละช่วยกัน
ค่ะ ก็คือไทยต้องช่วยไทยนี่แหละค่ะนะคะในตอนนี้
ครับผม
ในตอนที่เขาเรียกว่าชาวต่างชาติไม่สามารถเข้ามาได้เนี่ย
ครับผม
หรือว่าเข้ามาได้น้อยเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีคนไทยของเรานี่แหละค่ะที่
ครับ
สามารถร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับผม
เพราะว่าไม่เพียงแต่ว่าหนู หนูคิดว่าไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ควานช้างที่ลำบาก ก็คือ
ครับ และ
พี่ช้างเนี่ยก็คือน่าจะได้กินน้อยลงไหมคะพี่
ครับ ก็อยู่นี่ก็น้อยลงนิดก็นิดหน่อยครับแต่ผมก็หาอาหารตามพื้นบ้านครับ
อืม อ
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้อย่างนี้ครับ
ื ม
แต่ถ้าเป็นพวกกล้วยพวกอ้อยก็ไม่นานๆทีจะได้กินครั้งครับ
อืม
ก็มีแต่ลูกค้าซื้ออะไรให้กินก็ได้กินครับ
อ๋อเพราะว่ามันก็ถือว่ามันมีราคาเหมือนกันนะคะพวกอาหารเนาะ
แต่ก็ ครับ ครับอาหารมีราคาแบบ
ก็ในตอนเนี้ยที่เจคิดว่าในช่วงเนี้ยที่เรายังสามารถเที่ยวกันได้อยู่อะค่ะ
ครับ
เราก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนอะมาเที่ยวกัน เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการแบบเหมือนสร้างรายได้อย่างเดียวแต่เราอะค่ะยังได้มีโอกาสมาใกล้ชิดมาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะบรรยากาศสวยๆได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ที่ไหนเลยนั่นก็คือที่ The Jungle House นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพแค่ประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สถานที่แห่งนี้ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ มาช่วยกันดูแลมาช่วยกันสนับสนุนพี่ควานช้างแล้วก็พี่ช้างของเรา แล้วก็ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามแบบนี้นะคะ
ครับเป่าสูงเร็วช่วยเลย ช่วยยกสูงยกคน
ทันค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
วันมอวันมอทำให้สวยใส่ใหม่เลยทำให้ วันมอ ให้ช่วงเลยให้ช่วงบนสูงบนบนยก